สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูแชมป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ครูแชมป์จะสอนวิชาสุขศึกษาให้นักเรียนรับรู้เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูแชมป์จะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารของตัวเรานะครับ ว่าระบบย่อยอาหารของตัวเรามีหน้าที่อะไรบ้าง และมีโครงสร้างอะไรบ้าง และเราต้องดูแลระบบย่อยอาหารของเราแบบไหนบ้างนะครับ ขอเชิญนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ เชิญ
ที่ของระบบย่อยอาหารนะครับ ก็จะย่อยอาหารนะครับที่รับประทานเข้าไปให้แตกตัวและมีขนาดเล็กนะครับ กลายเป็นสารอาหาร และถูกดูดซึมไปใช้ประโยชน์ในร่างกายนะครับ โครงสร้างของระบบย่อยอาหารนะครับ1นะครับปากนะครับ2หลอดอาหารนะครับ3กระเพาะอาหารนะครับ4ลำไส้เล็กนะครับ5ลำไส้ใหญ่นะครับ6ตับนะครับ ก็จะมีระยะทางยาวประมาณ 7-9 เมตรนะครับ มาดูนะครับปากนะครับทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ปากก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ฟันนะครับ ลิ้นนะครับ แล้วก็ต่อมน้ำลายนะครับ ฟันนะครับมีหน้าที่กัดฉีกและบดอาหารชิ้นใหญ่นะครับ ให้เล็กลงนะครับ ลิ้นนะครับก็จะมีหน้าที่นะครับผลักอาหารไปด้านหลังนะครับ เพื่อกลืนอาหารลงไปนะครับ ต่อไปนะครับต่อมน้ำลายก็จะขับเอนไซม์นะครับอะไมเลสนะครับทำให้อาหารอ่อนนุ่มขึ้นย่อยง่ายนะครับ ต่อไปนะครับ หลอดอาหารนะครับ หลอดอาหารก็จะมีหน้าที่นะครับ กล้ามเนื้อในหลอดอาหารนะครับ จะหดและคลายตัวนะครับ เพื่อดันอาหารให้เคลื่อนที่ไปสู่กระเพาะอาหารนะครับ ก็จะมีความยาวประมาณ 25 เซนติเมตรนะครับ ต่อไปนะครับ กระเพาะอาหารนะครับ กระเพาะอาหารก็จะมีรูปร่างคล้ายอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัว J นะครับ ก็จะมีหน้าที่นะครับ เป็นส่วนของทางเดินอาหารนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มีต่อมสร้างน้ำย่อยนะครับทำหน้าที่ย่อยอาหารนะครับ ให้มีขนาดเล็กลงนะครับ อาหารประเภทโปรตีนนะครับ เช่นนะครับ เนื้อสัตว์นมนะครับ ต่อไปนะครับ ตับนะครับ ตับก็จะมีหน้าที่นะครับ ผลิตน้ำดีบวกกับน้ำย่อยนะครับ ส่งไปที่ลำไส้เล็กนะครับ ตอนต้นนะครับ เพื่อช่วยย่อยนะครับ ไขมันขนาดใหญ่นะครับ ให้แตกตัวเป็นเม็ดขนาดเล็กนะครับ ต่อไปนะครับลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กก็จะมีหน้าที่นะครับ ย่อยอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับ โปรตีนและไขมันให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ดูดซึมสารอาหารที่ผ่านการย่อยนะครับ ผ่านผนังลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือดนะครับ ไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เป็นบริเวณที่ดูดซึมอาหารเกือบทั้งหมดนะครับ ประมาณ 95% นะครับ เพราะมีการย่อยที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์นะครับ ต่อไปนะครับลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่ก็จะมีหน้าที่นะครับ ดูดน้ำแร่ธาตุนะครับ และสารอาหารบางส่วนนะครับกลับเข้ากระแสเลือดนะครับ เพื่อไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะส่งกากอาหารนะครับ ที่เหลือส่งไปที่ลำไส้ตรงนะครับ เพื่อขับถ่ายออกภายนอกนะครับ ร่างกายต่อไปนะครับ เรื่องน่ารู้นะครับ ระยะเวลาการทำงานของระบบย่อยอาหารนะครับ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ในปากนะครับ จนเป็นกากอาหารออกสู่ร่างกายผ่านทางทวารหนักนะครับ ระบบย่อยอาหารต้องใช้เวลาการทำงานนานประมาณ 16-28 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งอาจทำงานอยู่ในกระเพาะอาหารประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะครับ ทางนี้จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ วิธีการดูแลระบบย่อยอาหารนะครับ1นะครับไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดนะครับ เช่นเผ็ดเกินนะครับ เปรี้ยวเกินนะครับ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้นะครับ2นะครับเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับ3รับประทานผักและผลไม้เป็นประจำนะครับ4นะครับดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ8แก้วนะครับ5นะครับรับประทานอาหารให้ครบทั้ง3มื้อและตรงเวลานะครับ6นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ7นะครับรักษาฟันให้แข็งแรงนะครับ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนทุกคน นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารของตัวเราแล้ว ว่าหน้าที่ของมันมีอะไรบ้าง และโครงสร้างของระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้าง และสุดท้ายนี้ก็คือการดูแลรักษาระบบย่อยอาหารของตัวเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้นักเรียนดูแลตัวเองเวลาอยู่ที่บ้าน และเวลาไปไหนมาไหน สถานที่อื่นด้วยนะครับ ใส่แมสอยู่ตลอดเวลา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และล้างมือด้วยสบู่ สม่ำเสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย